ต้นกำเนิดอาชีพการทำนาเกลือที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณส่งต่อลูกหลานเลื่องลือเล่าขานภูมิปัญญาเกลือหวานปัตตานี เชื่อว่าใครหลายคนที่ยังไม่เคยลองชิมเกลือหวานปัตตานีก็ต้องสงสัยแน่ๆว่าทำไมถึงเรียกเกลือหวานเกลือปัตตานีมีรสหวานจริงหรือไม่เพื่อไม่ให้เป็นการสงสัยเรามาฟังเรื่องราวการทำนาเกลือของจังหวัดปัตตานีกันเลยดีกว่าครับ
จังหวัดปัตตานีมีประวัติความเป็นมาการทำนาเกลือ ซึ่งปรากฏตามหลักฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยา นับเป็นสินค้าส่งออกทางเศรษฐกิจและการค้าสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นกว่า สี่ร้อย ปีจนถึงปัจจุบัน เกษตรกรทำนาเกลือปัตตานีได้รวมตัวจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำนาเกลือ เพื่อลดอำนาจการต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลาง เพื่อแปรรูปเกลือให้เป็นผลิตภัณฑ์ และที่สามก็คือเพื่ออนุรักษ์ในเรื่องของเกลือปัตตานีให้คงอยู่อย่างมั่นคงไม่สูญหาย ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำนาเกลือปัตตานีได้ ใช้นวัตกรรมนะครับ โดยใช้ผ้ายางปูแปลงนานะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของปริมาณและคุณภาพของเกลือให้ดีขึ้น ซึ่งทางเกษตรขายได้ราคาสูงขึ้นครับ ได้แปรรูปในเรื่องของผลิตภัณฑ์หลายๆชนิดด้วยกันนะครับ และสุดท้ายเนี่ยได้ต่อยอดในเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเอานาเกลือเนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยว เราทำเป็นแบบ one day trip นะครับ
เกลือที่นี่ที่ไม่เหมือนจากที่อื่นมีเพราะว่าเกลือของที่เนี่ยมี มีส่วนผสมของ น้ำเค็มแล้วก็ได้จากแม่น้ำปัตตานีที่เรียกว่าน้ำก่อยอะค่ะทำให้เกลือของเราอะมีความไม่เค็มขมส่วนใหญ่เราจะเอามาปรุงในเรื่องของ หมักเนื้อสัตว์แล้วก็ ดองผักคือเราจะมีเกลือที่พวกเสริมไอโอดีนแล้วก็เกลือสตุพริกไทยดำเกลือขมิ้นแล้วก็เกลือสปาแม้กระทั่งโรลออนนะคะตอนนี้เราเรามี ห้าหกตัวค่ะแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของเกลือหอมไชเท้าค่ะตั้งแต่เราสร้างกลุ่มขึ้นมาก็มีในส่วนของสมาชิกผู้ชายเขาจะทำนาเกลืออยู่แล้วเราก็ได้นำ แม่กลุ่มแม่บ้านหรือว่าแฟนเขาอะค่ะ ได้มาทำในส่วนของแปรรูปของเราแม่บ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นและชุมชนน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
สำหรับจังหวัดปัตตานีมีพื้นที่การทำนาเกลือนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ เกษตรกร เก้าสิบห้า ราย พื้นที่อยู่ที่ตำบล บานา ตำบลตันหยงโลโลและตำบลบาราโหมนะครับ ฤดูการทำนาเกลือจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนของทุกปีนะครับ ผลผลิตเฉลี่ยนาเกลืออยู่ที่ประมาณ สอง ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการทำนาเกลือจังหวัดปัตตานีตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำตอบรับนโยบาย บี ซี จี โมเดล โดยการส่งเสริมการเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เกลือทะเล สนับสนุนด้านความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม โดยเฉพาะการทำนาเกลือบน ผ้ายางนะครับผลักดันด้านมาตรฐานความปลอดภัย การแปรรูปเพิ่มมูลค่าการตลาด เกิดความสำเร็จเป็นรูปธรรมแก่เกษตรกรด้านการผลิตเกลือที่มีคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี เพิ่มขึ้น ผลผลิตเกลือสะอาดและได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ของตลาดเพิ่มขึ้น ผลิตภัณฑ์เกลือได้รับมาตรฐานสู่ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกลือหลายหลายชนิด มีช่องทางการตลาดที่หลากหลาย มีการพัฒนาเชื่อมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ โดยชุมชนเป็นผู้บริหาร จัดการนะครับ และสนับสนุนให้การทำนาเกลือของจังหวัดปัตตานีนะครับ ขึ้นเป็นมรดกทางการเกษตรของโลกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
หากได้มาเที่ยวชุมชนนาเกลือปัตตานี ท่านจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตการทำนาเกลือของเกษตรกรรุ่นใหม่ และปราชญ์ชาวบ้าน ทดลองทำนาเกลือ ศึกษาชุมชนและประวัติศาสตร์ และรับประทานอาหารพื้นถิ่น ลิ้มลองรสชาติเกลือหวาน และอาหารพื้นถิ่น อัตลักษณ์ของจังหวัดปัตตานี
เกลือหวานปัตตานี บนเสน่ห์ที่มีชีวิต อัตลักษณ์ชุมชนท่องเที่ยวหนึ่งเดียวในภาคใต้ เย้